เจริญพร
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
อันหมอรวย อันได้ยินข่าวว่างวดก่อน อันว่าอาจารย์มีโชคอัน 94 อันดอก
โอ้ย เพิ่นดึงลอตเตอรี่ให้โยมเพิ่นซื้อ อันดึงให้ 49 มันบ่มี 94
ครับผม
ดึงให้เพิ่นใบเดียว
เพิ่นก็จะเอาไปซื้อกลับเอาติอาจารย์
เออ
เจ้าก็เลยหมานเนาะครับเนาะ
พอได้มาร่วมมุงหอระฆังนำกัน
ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์นั่นเฮ็ดหอระฆังขึ้นโครงได้มุงติอาจารย์เนี่ย
ก็ว่าปีหน้านี่ล่ะ ช่วงมกรากุมภาว่าสิมุง
อ๋อครับ แต่ว่านี่กำลังหาทุนทรัพย์เนาะพระอาจารย์
แม่น ก็ใส่ทั้งเบิด 180 ตารางเมตร
ครับ ใส่สันไทยเนาะอาจารย์ หรือกระเบื้องครับ
ใส่กระเบื้องสุโขทัย
โอ้ เป็นกระเบื้องสุโขทัยนะอาจารย์
แม่น กระเบื้องดินเผา
โอ้ ตกแผ่นละเท่าไหร่ล่ะครับพระอาจารย์
ตารางเมตรละ 500
ตารางเมตร 500 นะครับ
แม่น
ก็
ยังขาดทุนทรัพย์หลายอยู่ดอก
ขาดหลายนะอาจารย์ ก็เลยว่าจะมาขอแนวทางพระอาจารย์ล่ะครับ ว่าหามีโชค หาเอฟซีเพิ่นมีโชคนำ หาเพิ่นได้ซอยพระอาจารย์นะครับ
อ๋อครับ พากันลองเบิ่ง ก็มี 790 กับ 579
790
ก็มีส่ำนี้ล่ะ
ครับ
ก็พากันปีนหัวปีนหางเอา แล้วแต่ปัญญาไผมัน
อันปีนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับ
ถ้ามีดวงมีวาสนาต่อกันก็อาจสิได้ ท่านผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ผู้ละ 5 บาท 10 บาท หรือผู้ละ 100 200 ก็แล้วแต่ตามกำลัง
ครับผม เดี๋ยวอาจารย์ส่งเลขบัญชีมาให้ใต้คอมเมนต์นี้ได้อาจารย์ ส่งในไลน์มาก็ได้ครับ ส่งในเมสเซนเจอร์ก็ได้อาจารย์ เดี๋ยว
ได้ ได้ ได้
เดี๋ยวหมอรวยจะขึ้นไว้ใต้คลิปนะอาจารย์ ให้พี่น้องเอฟซีเพิ่นอยากร่วมนะครับ
แล้วก็อย่าลืมอันถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งในเด้อ รูปที่ส่งไป
ครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปหอระฆังให้นะพระอาจารย์
มันเป็นบ่อนไว้กลองไว้ฆ้องไว้ระฆัง แล้วก็เป็นที่พักของพระภิกษุผู้เพิ่นสัญจรมานำ
ครับ ว่าไงเฮ็ดใหญ่สามารถพักอาศัยได้พร้อมเนาะอาจารย์
แม่น
ครับ
ว่างๆก็แวะมาเบิ่งก็ได้
ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวสิแวะไปถ่ายให้พระอาจารย์
ได้ ได้ ได้ได้
ครับ อันเน้นตัวใดก็พระอาจารย์ครับผม อีกจักรอบนะครับ
ตัวเน้นๆ ก็พุ้นแหละ ก็ 579 พุ้นแหละ ตัวได้อยู่ไม้ตะเคียนตัวเอามาเฮ็ดนี่แหละ
ครับ โอ้ 579 เนาะครับ แล้วก็
แม่น
แล้วก็ 079 อาจารย์
ไอ้ 790
อ๋อ 790 นะครับ
790
แสดงให้อาจารย์มา
ลองเบิ่ง
ครับ ก็ลองตัดเนาะอาจารย์เนาะ
นะ ลองเบิ่งเด้อ
ครับผม พี่น้องเอฟซีได้ซอยพระอาจารย์นะครับ อ๋อ ครับ
เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อโชคหมานทุกคน
ครับผม ครับผม กราบนมัสการครับ
เจริญสุขเจริญพร
ก็จบไปแล้วนะครับ ระหว่างบทสนทนานะครับ ระหว่างหมอรวยกับพระอาจารย์เซกานะครับ พอดีเพิ่นกำลังสร้างหอระฆังเด้อนะครับ งวดก่อนเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ญาติโยมนะครับ ก็จับ 49 นะครับ เลขก็ออก 94 นะครับ ก็มีญาติโยมเพิ่นกลับซื้อก็ถืกมีโชคกันอยู่นะครับ งวดนี้เพิ่นก็ฝันนะครับ มีเลขฝันกับเลขแม่ตะเคียนเด้อนะครับ 579 นี่เป็นเลขแม่ตะเคียนนะครับ แต่ว่า 790 อาจจะเป็นเลขฝันนะครับ ของพระอาจารย์เพิ่นนะครับ หมอรวยก็ได้ยินข่าวมานะครับ จากทางคุณยายอ่อนจันทร์นะครับ แล้วก็อาจารย์ดานะครับ เพิ่นว่าอาจารย์เจ้ยเพิ่นกำลังเฮ็ดศาลานะครับ หรือพระอาจารย์เซกาเฮานี่แหละครับ กำลังสร้างศาลานะครับ เพิ่นก็เป็นคนที่มีโชคอยู่ตลอดนะครับ พระอาจารย์เพิ่นก็เลยแบ่งปันมา หาได้ร่วมสร้างนะพี่น้อง หามีโชคมีชัยกันนะครับ ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ตัวเน้นเพิ่นนี่ 579 เด้อนะครับ ก็ตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องนะครับ หามีโชค บ่ว่าก็สิตัดให้ 90 กับ 79 นี่แหละนะครับ 70 โอ้ ตัดก็สิหลายคู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาตัดคร่าวๆ เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักตัวใดก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ เจ้าเพื่ออาจารย์เนี่ยมาแค่เลขสามตัวสองคู่เนาะพี่น้อง เอาเลยก็ตัดคร่าวๆ ให้ประมาณนี้นะครับ เป็นเลขของพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์เซกานะครับ 790 579 นะครับ บ่เลยก็ตัดให้ 70 90 นะ แล้วก็ 79 แล้วก็ 50 เด้อพี่น้องนะครับ พระอาจารย์เพิ่นกำลังสร้างหอระฆังก็ถือว่าหอระฆังใหญ่นะครับ สามารถเป็นที่พักอาศัยนะครับ ใส่ของใส่กองได้พร้อม แล้วก็เป็นที่พักพระสัญจรนะครับ ที่รับรองก็ถือว่าได้นะครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นรูปภาพของวัดให้พี่ให้น้องรับชมเด้อนะครับ สำหรับแนวทางพระอาจารย์เซกานะครับ เพิ่นกำลังสร้างหอระฆังพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ มักนำก็ซื้อเด้อนะครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นมานี่คือ 579 ตัวเดียวนะครับ เป็นเลขแม่ตะเคียน เพิ่นเอามาเฮ็ดเด้อนะครับ ลองเบิ่งนะครับ พี่น้องเอฟซี อิหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็มีหลายท่านหลายคนนะครับ ก็เป็นเอฟซีหลายท่านหลายคนก็อยากร่วมทำบุญนะครับเนาะ งานบุญงานกุศล ผู้ใดมักเพิ่นก็เฮ็ดนะครับ อันนี้เทิงพระอาจารย์กำลังสร้างหอระฆังนะครับ เพิ่นอาจารย์ก็ให้มาบ่หลายตัวดอก 790579 นะครับ หมอรวยก็ตัดให้คร่าวๆ เด้อ แต่พี่น้องจะมักตัวใดก็ตัดเอาเด้อนะครับ ก่อนนี้ก็ให้โชคให้หมานนำพระอาจารย์นะครับ เซกาเพิ่น ก็บอกบุญตะละ บอกบุญนี่เป็นกระเบื้องสุโขทัยเพิ่นว่านะครับ ตารางเมตรละ 800 นะครับ ยินเพิ่นว่านะครับ หรือตามกำลังศรัทธาก็ได้นะครับ เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นจะให้เลขที่บัญชีมานะครับ เดี๋ยวหมอรวยลงไว้ใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้องนะครับ ในใต้คอมเมนต์คลิปนี้แหละนะครับ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญ 5 บาท 10 บาท 100 200 ก็แล้วแต่กำลังศรัทธา หรือจะตารางเมตรก็ได้นะครับ ตารางเมตรละ 800 บาทนะครับ ของพระอาจารย์เพิ่นนะครับ พระอาจารย์เซกาเด้อนะครับ พี่น้องเอฟซี ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็สามารถทำบุญได้เด้อนะครับ แต่ว่าพระอาจารย์ให้แนวทางมา ก็ถือว่าบ่หลายตัวเด้อพี่น้องในงวดนี้นะครับ ก็มี 790 นะครับ 579 ตัวเพิ่นเน้นเน้น 579 เด้อนะครับ เป็นเลขแม่ตะเคียนนะครับ เพิ่นเฮ็ดได้นะครับ เพิ่นสวดเอานะครับ 579 ตัวเดียวแขนๆ เด้อพี่น้องนะครับ หมอรวยก็ตัดให้คร่าวๆ 70 90 79 แล้วก็ 50 พี่น้องมักของพระอาจารย์ก็ซื้อเลขสามตัวก็ได้เด้อนะครับ หมอรวยตัดให้เบิ่งซื่อดอกพี่น้องคร่าวๆ เอาให้โชคให้หมานในแนวทางของพระอาจารย์นะครับ เฮงๆ รวยๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคน ขอได้ร่วมทำบุญนำกันนะครับ สำหรับสร้างหอระฆังเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ